เอ๊ะแต่พี่ตอนครับ
อืม
มีเจฮันนี่โทรหาผมอ่ะเมื่อกี้
โทรไว้ก่อนเลยเดี๋ยวโทรกลับ
โอเคครับ
อ้าวเดี๋ยวนี้ไม่นี่แล้วเหรอครับแบบชื่อนี้
อ๋อก็มีบ้างครับยังมีอยู่บ้าง
โอ้โห
ขอโทษครับ ไปซ้อมเป็นไงบ้างแลน
ซ้อมห้อง ขาดหรือเปล่าอ่ะเราเรื่องไง
ไม่ชนะบ้างไหม
โอชนะไปครับ
เริ่มมีทรงใช่ไหม
คือ ใช่ครับคืนง่ายอ่ะแต่ว่ากะลี่ปีศาจ
อืม มันก็ดีขึ้นใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับแต่ว่า
ดีดีครับดีครับ
ขอเสียมันก็ยังแยกไฟซ้ายขวาอยู่ครับ แล้วก็ติดถือไม้เหมือนเดิม แต่ว่าผมไปสืบทิปเปิลเอสมาเนี่ยเอาผ่านสองขั้นแล้วนะพี่ตอด
หืม
แก๊งอะไรอ่ะ
ทิปเปิล
อ๋อ
ยังอะไร
เอสเนี่ย
ที่เป็นไอ้นี่ไงแลนเขาอยู่เนี่ยเขาอยู่ขวามืออย่างเยอะอะ
เนี่ย ยังลั่นนะ
อ๋อ เนี่ยเหรอครับ
ดูดิโอ้โห
เออเขาบอกเขาถามหาแจ็คด้วย
อุ้ยใช่เหรอครับ
คนชื่ออเวกอะครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เอาไปธุระเข้ากันมาเลยจะอยู่นี่ก่อน
นั่นน่ะเขาอยู่อะ
แก๊งใหญ่เลยนะแก๊งใหญ่แก๊งดัง
ใช่ครับไปหาน้องมันไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวแวะ
หรือว่าไง
อ่ะ
รถเราจะมาในตอนที่ใส่ชุดแล้วดี
เฮ้ยนี่ละครับ
ไปเลยเอา
ดูดำโดนเช็คนะ
เขาสั่งแล้วไปใส่ชุดก่อน
เดี๋ยวเราโดนนะเดี๋ยวเราโดนเดี๋ยวเราโดนเดี๋ยวเราโดน
เออใส่ชุดเออ
เผื่อเราไม่มีแก๊งไงเฮ้ยเดี๋ยวเจอเลยก็ได้นะจุกกลางจริง
อ่ะ
เจอใคร
แม่ครับน้องมันมาทักแล้วเนี่ย
ได้น้องมันมาแล้วเกรงใจเขา
เฮ้ย เฮ้ยรถคน
พี่ต๊อดสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พาคนมาหา
สวัสดีครับ
เวกอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับพี่ต๊อดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่อยู่ครับอยู่ข้างบนครับพี่
พี่พาคนมา
สวัสดีครับ
เวกครับอยู่ไหม
อยู่ครับ
พี่มาพี่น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 ี่
ครับพี่อยู่ครับสวัสดีครับ
พี่พาคนมาหาเนี่ยที่เองอยากเจออะข้างล่างอ่ะ
ใช่ครับพี่
ใช่ใช่นะ
เคลียร์แล้ว
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
อุ้ย อุ้ยสวัสดีครับผมโอ้โหถือมีดแทงกันเลยนะ
เออ <laughs> โทษครับพี่โทษครับ
โอ้ ใจเย็นครับใจเย็นสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงนี่แก๊ง ครบเลยเหรออันนี้
ก็เคลียร์ซอสกันอยู่ครับ ครบแล้วครับพี่ครบ
ครบไหมครับ อืม
แค่คอมมูดอย่างเดียวแล้วครับ
ได้คุยกับ พี่ตอนเขาบ้างหรือยังนี่
คุยแล้วครับพี่คุยเรื่องสูตรไงผมขอแกใช้
เออคุยแล้วครับ
อ๋อ
เออก็นั่นแหละอย่างที่พี่จะเล่าให้ฟังก็คือ ตอนเช้าอ่ะแก๊
ผมสวัสดีครับ
งบอลเทนอ่ะเขาขึ้นสีสูตรก่อนเนาะสีดำตั้งแต่เมืองกลับมา
อืม
เปิดอีกรอบอ่ะ
อ่าครับ
ใช่แต่ทีเนี้ยพี่ก็ขอเขาใช้เหมือนกันแต่ที่จริงอ่ะพี่ต้าบอกว่าแม่สีมันไม่มีเพราะว่ามันมีโปรเทคให้อยู่ยังไม่เปิดให้ชิงกัน
อืม
แต่ทีเนี้ยพี่อ่ะเห็นเขาขึ้นก่อนพี่ก็เลยให้เกียรติเขา ก็คือให้เขาเป็นแม่สีแต่เขาก็ไม่อยากเป็นเขาอยากแบบ
อ๋อ
เล่นเล่นเอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ แล้วทีเนี้ยเมื่อวานเนี่ยเจอเขาเขาบอกว่า ต๊อดครับ พอดีว่าสีสูทสีดำอ่ะผมไปเห็นแก๊งเราอ่ะแก๊งเอสมาใส่สีดำเขาได้มาขอต๊อดไหม
ครับพี่ครับ
บอกว่าก็มีคุยบ้างครับมีคุยกับน้องน้องไปแล้วบอกใช้ได้ เขาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าไม่ได้ขอผมจะไล่
โอ้
ให้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
อืม
แล้วเขาว่าไงครับพี่
อ่ะพี่ อ่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุยกับน้องมันก็ได้ครับเดี๋ยวน้องมันน่าจะมาช่วงเย็นๆเขาบอกได้ครับเดี๋ยวคุยกับน้องช่วงเย็น
เออขอบคุณทุกท่านกดหัวใจแล้วก็กดทุกท่านกดดอกไม้ทุกช่อเลยนะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับผมนะครับ
ไม่น่ามีอะไรมั้งครับผมว่าน่าแบบคุย
บอลเทน
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคครับ ยังเขาชื่อบอลเทนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับบอลเทน
โอเคครับ
เพราะตอนนี้มีอยู่แค่สามแก๊งที่ใส่
อ๋อ
มีบอลเทนมีผมแล้วก็มี21แล้วแก๊งหลุยไม่แก๊งหลุยไม่น่าได้คุยมั้งครับ
อืมใส่เลยใช่ไหมครับ
<laughs> น่าจะประมาณนั้นครับ ใช่นั่นเนี่ย เห็นพี่มาเนี่ยพี่แจ็คเพิ่งมาโทษทีนะพี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
เจอกันรอบสองแล้วครับพี่
อ๋อรอบสองแล้วเหรอ
เออเจอกันที่สวนสาธารณะไปรอบนึงครับ
ใช่ครับ
อุ้ยนี่โหหล่อทุกคนเลยเนี่ยแก๊งเองเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
สีผมนี่โดดเด่นเลย
น่ารักครับน้องๆในแก๊งแบบ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับน้องพี่ฝากเนื้อฝากตัวที่นี่ด้วยนะ
ครับ
ดูแลพี่ด้วยนะครับที่นี่
โอ้พี่ครับพี่ต้องเป็นดูแลผมนะครับพี่
เออแล้ว เออพี่แจ็คก็มาอยู่กับพี่ไง
อยู่ SMD ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
เออนี้ใครไหว
โอ้โหใครไหว
ใครไหว
โอ้โห โอเคเดี๋ยวไม่รบกวนแล้วครับน้องเดี๋ยวเจอกัน
นะครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันกันครับ
ครับผมแวะทักทายครับสวัสดีครับทุกคนนะสวัสดีครับน้องๆครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
มีคนที่รู้จักพี่อีกปะน้องๆที่อยู่นี่มาก่อนอะ
โอ้
มีปะ
น่า
ไอ้พอดอยู่ปะพอดอยู่ไหมพอด
จะรู้จักพี่กันหมดนะครับทางแก๊งอ่ะเอา ถ้าพี่รู้จักไหมอันนี้ไม่รู้แต่พี่อยู่ครับอยู่
น้องน้องที่แบบที่เคยอยู่เซตเดียวพี่อะ
อยู่ครับแต่ไปตอนนี้ติดคิวครับ
พอดใครนะมีพอด มีใครบ้างนะพี่จำไม่ได้ละชื่อคนในแก๊ง
พี่พอแล้ว
ทอยมีไหม
ใครอะทอยไม่ได้มาครับ
อ๋อ
คือคิวหนาจัด400คิวครับตอนนี้โอ้โหต่อยาวๆยาวเยอะ
โอเค เดี๋ยวถ้าเขามาเดี๋ยวพี่แวะมาหาเดี๋ยวพี่แวะมาหาถ้าน้องเขามา
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
บอกว่าพี่คิดถึงไอ้ชื่อพอดใช่ไหม
ได้ครับได้ได้ ใช่ครับพอส
โอเคฝากบอกเขาไปถึงด้วยครับ
พอส ได้ครับ
เจอกันครับน้องเจอกันครับขอตัวกัน
เจอกันครับพี่เจอกันครับ
เจอกันครับ
ปะครับ
เชิญเลยครับบอส เชิญเลยครับ
ได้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 ครับน้องเจอกันครับทุกคนไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันนะครับเจอกันครับพี่ชัย
ไปอันดับแรกสุดก่อนไปร้านเสื้อผ้าก่อน
เสื้อผ้าก่อนละ
ใช่ครับ ไอ้ร้านหรูอะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องวันทุกชิ้นเลยนะครับ